สวัสดีครับ อยู่กับช่องถ่ายรถไฟบายน็อตกับเฟิร์สนะ วันนี้อยู่กับผมเฟิร์สนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟบ้านเกาะนะฮะ เราจะมารอถ่ายขบวนรถท้องถิ่นที่ 416 และวันนี้เรามี special พิเศษด้วย แต่ขอเป็นความลับก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันคือขบวนอะไร เป็นกสข1046นำขบวนนะฮะ วันนี้
สถานีบ้านเกาะผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีบ้านเกาะ
สวัสดีครับพี่
ของสัมภาระท่านลงจากรถให้เรียบร้อยนะครับขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่2รถท้องถิ่นขบวนที่416รับส่งผู้โดยสารจากสถานีอุดรธานีไปทางสถานีนครราชสีมา ขบวนรถที่ออกจากสถานีบ้านเกาะและจะหยุดรับส่งที่สถานีชุมทางถนนจีระเป็นสถานีต่อไปครับ
ลมอีกแล้ว เวลาไม่ถ่ายรถนี่ไม่มีลมหรอกนะฮะ เหมือนวันนี้จะไม่มีคนขึ้นนะ จะมีแต่คนลง ไปแล้วนะฮะขบวน รถท้องถิ่นที่ 416 นะฮะ หวีดยาวไม่ต้องขอครับเขาจัดให้นะ <laughs> เดี๋ยวเรามารอดู special พิเศษกันดีกว่า แต่ผมจะยังไม่บอกว่ามันคือขบวนอะไรนะ เดี๋ยวไปเจอกันในช่วงหน้า อยู่กันในช่วงที่2นะมาแล้วครับ special ของเราในวันนี้นะฮะ นั่นก็คือขบวนรถพิเศษผู้ว่ารถไฟที่ 965 นั่นเอง ต้นทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะปลายทางสถานีเวียงจันทร์จะจอดพักค้างคืนนะที่ อุดรธานีก่อนนะ มาแล้ว บอกตรงๆเลยนะ อันนี้พ่วงมา7คันนะ กระพริบไฟมาเลยนะเจ้า QC นะฮะ อย่าปล่อยวีทักทายนะผมดุ้งนะ <laughs> ทักทายทีนี่ผมมีดุ้งนะ เอาไว้ก่อน โอนะอปอครับคันนี้ ไปแล้วฮะ สวยงามมากครับริ้วนี้ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันแล้วนะฮะ ได้เห็นรถพิเศษนะฮะก็เดี๋ยวเราจะขอลาไปแต่เพียงเท่านี้เลยนะฮะเพราะแบตโทรศัพท์จะหมดแล้วนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับช่องถ่ายรถไฟบายน็อตกับเฟิร์สครับผมสวัสดีครับ